สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถือโอกาสพาผู้ชมมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะปลายสุดเนี่ยลงจากนี้ไปคือขอนแก่นนะครับ ขึ้นชัยภูมิและขอนแก่นคือ นี่คืออุทยานน้ำหนาวนะครับ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เขตติดต่อกับขอนแก่น แล้วก็หนองบัวเอ้ยไม่ใช่ที่ชัยภูมินะครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะค่าผ่านประตูที่เข้าไปเนี่ยเขาสี่สิบบาทท่านผู้ชมเขาเอาสี่สิบบาทนะถ้าเรามาเที่ยว เออคงจะเป็นค่ารักษารักษานะจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเขาไปเที่ยวไหนเขาเรื่องของเขาให้เขาไปเที่ยวเขาบ้านเขาไม่ต้องไปเก็บตังค์หรอกคนไทย มาก็เสียค่าน้ำมันมาเสียอีกสี่สิบโอ้ยตายหาพอดีไม่ต้องทำมาหากินเลยหรอกมานั่งชมวิวก็ต้องดึงดูดเข้ามาไงดึงดูดเข้ามาไม่ต้องเก็บตังค์พอเขาเสียค่าน้ำมันอย่างผมนี่มาจากกรุงเทพนะบางคนมาจากนู่นจากนี่เงี้ยมาเสียรถเป็นพันมาเสียอีกสี่สิบบาทโอ้จริงๆไม่น่าหรอกถ้าเป็นต่างชาติโอเคนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมนต์เสน่ห์ เนี่ยเห็นไหมเขาเป็นเป็นบรรยากาศที่อยู่บนเขาจริงๆแล้วผมว่าไม่น่าจะเก็บตังค์หรอกรัฐบาลเอาไปใช้อย่างอื่นได้เยอะมากกว่านี้ที่นี่ก็จะมีช้างให้ดูแต่ต้องเป็นอย่างนี้นะช้างมันเป็นไม่ค่อยได้เห็นหรอกจะไม่ค่อยมีตัวตนยังไม่โผล่มาไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเพราะมันกว้างนะครับนี่รถบัสรถทัวร์นะครับที่เขามาท่องเที่ยวอันนี้เป็นน่าจะเป็นคนไทยนะนะทะเบียนขอนแก่นเนี่ยน่าจะเป็นคนไทยก็พามาเที่ยว โซนนี้เข้าไปนี่โซนโซนอีกนะท่านผู้ชมอ่ะไปดูบรรยากาศต่อ นะท่านผู้ชม อ้าวหลายคนถามอยู่ลืมโอ้อันเนี้ยเนี่ยไปนี่คือหลวงพ่อพระเสี่ยง นะครับอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยท่านผู้ชม พระองค์เนี่ยนะเขามีตำนานเรื่องเล่ามาตั้งนานนะสมัยล้านนาล้านช้างนู่นแหละนะที่เขาจะเอาหลวงพ่อท่านเนี่ยนะโอ้ไม่ใหญ่ประมาณเท่านี้จะเอาเขาไปกรุงเทพหรือจะเอาไปไหนก็ตามเนี่ยขึ้นช้างไปอ่ะไปไม่ไหวช้างตัวเบ้อเร่อแบกไม่ไหวนะท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสมาบ้องไฟพญานาคมาจังหวัดหนองคายแล้วก็มาจังหวัดอำเภอโพนพิสัยเนี่ยไปไหว้ขอพรนี่เลยหลวงพ่อพระเสี่ยงถามที่นั่นเขารู้จักหมดผู้ชมดังแล้วก็ศรัทธาแรงสูงนะผู้ชมนะท่านผู้ชมไปไหว้ไปขอพรจะไม่ผิดหวังเลยแนะนำให้นะครับท่านผู้ชม ถ้าฝรั่งเขาจะเรียกอุทยานน้ำเน่าน้ำเน่านะไม่หนาวอ่ะน้ำเน่านะผู้ชมนี่คือบรรยากาศอุทยานที่เข้าไปในเพราะยังสมบูรณ์นะป่านี้สมบูรณ์เพราะบนนี้จะไม่มีระบบของสื่อสารจะติดน้อยติดยากเพราะมันอยู่สูงติดบ้างไม่ติดบ้างนะเพราะเคยใช้อยู่นะครับที่นี่จะมีห้องน้ำสะดวกสบายเดี๋ยวห้องน้ำก็อยู่นู้นนะใครแวะผ่านไปผ่านมาอยู่บนเขาเนี่ยมาเข้าห้องน้ำได้นะ ห้องน้ำเขามีใช้บริการได้นะจริงๆแล้วทรัพยากรของชาติของบ้านเรามีเยอะนะครับแล้วก็เป็นป่าสงวนนะกระทรวงเกษตรสหกรณ์ที่ดูแลอยู่ท่านผู้ชมนะครับก็ช่วยกันพัฒนาอย่างเงี้ยนะ ครับผม